สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเคนชนเมธนะครับกับ The Emperor Tarot วันนี้เราจะมาดูดวง ความรักกันหน่อยนะครับ ในช่วงนี้ ว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะดูพลังงานของคุณในช่วงนี้ก่อน กับพลังงานของ ตัวคู่กรณีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด ดูพลังงานของคุณในช่วงนี้กันก่อน หนึ่งสองสามสี่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยตอบอย่างตรงไปตรงมาด้วย โอเค เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอจัดเรียงสักนิดนึง โอเค ได้หน่อย มาใบแรก Eight of Swords พลังงานของคุณในช่วงนี้นะครับ เป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน มองไปข้างหน้านะครับ ไม่มีอะไรที่จะเข้ามา ทำให้คุณได้หวั่นไหวกับอะไรได้ง่ายๆ เป็นคนที่พร้อมต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ หรือมีความคิดที่จะ สร้างอนาคต มากกว่านะครับ ใบที่สอง The World คุณเป็นนักพูด เป็นนักเจรจาสื่อสาร หรือ ถ้าพูดแบบหนึ่งความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะครับ หรือคุณทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร และก็เป็นคนที่สื่อสารได้ดี เป็นคนที่ มีพลังงานบวก หรือเป็น เป็นคนมีความใจบุญสุนทานด้วยบวกกับความมีเสน่ห์ในตัวเองค่อนข้างสูง หรือถ้าเกิดใบนี้ก็จะตอบอีกได้ว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็น เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่เขาอยู่ทางไกลด้วยนะครับ ไม่ว่าอยู่ต่างประเทศคนไทยไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ต่อไป ความปัญหา คุณเพิ่งผ่านปัญหาที่วุ่นวายมาหรือความขัดแย้งอย่างหนักหน่วงนะครับ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้นะ คุณผ่านมันมาแล้วด้วย นะครับ คุณสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยตัวคุณเอง ความขัดแย้งคำพูด หรือการกระทำของคนรอบตัว คุณปล่อยวางเรื่องพวกนี้ได้มากแหละ นะครับ เป็นคนที่นิ่งอยู่กับ จิตวิญญาณนะครับ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่ค่อนข้างดี มีสภาวะจิตที่ค่อนข้างเสถียร อันนี้คือตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ พูดน้อย แต่การพูดแต่ละครั้งนี้ต้องมีประโยชน์ และเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ หรือเป็นคนที่มุ่งมั่นใน เป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจน อันนี้คือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะครับอ่ะต่อไปดูพลังงานของเขากัน พลังงานของเขา โอ้โหที่ผ่านมาเขาทุกข์นะครับ เขาเป็นคนคิดมากที่ผ่านมาเนี่ยเหมือน เหมือนเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปนะครับ จึงทำให้เกิดความทุกข์ไม่ว่าจะเรื่องคุณหรือเรื่องอะไรเขาเป็นคนที่ต้องเดินทางตลอดเวลาด้วย เป็นคนที่แต่งตัวดีมีฐานะ มีพยานพาหนะ หรือเป็นคนที่มีสติปัญญาดี เป็นคนที่ต้องทำอะไรเพื่อคนในคนรอบตัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่า The Chariot นี่จะเป็นพลังงานของคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เขา เอ่อเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นต่อความ ต่อการสร้างความมั่นคงหรือที่ผ่านมาเนี่ยเขาบาดเจ็บ หรือต้องเป็นนักเป็นนักสู้คนหนึ่งครับ ต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานามากมายอุ้ยพลังงานคุณดีกว่าเขาเยอะเลยอ่ะ เขาเป็นคนมีความมั่นคงนะ เขาเป็นคนตามหาความมั่นคง และความสัมพันธ์ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์นะเขามีความ อยากมาหาคุณสูงมากเลยนะ มี มีโอกาสที่อยากจะมาพบเจอคุณสูงมาก ต่อไป เขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ อาจจะเป็นคนที่แบบ ดู เขาเป็นคนมีเงินนะครับ เป็นคนมีเงิน เป็นคนที่มีอุดมความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่ดูสดใสเหมือนเด็ก ๆ เหมือนกันนะครับ มีความนิสัยเป็นเด็ก ๆ แต่ช่วงนี้เขาทุกข์ แต่คุณเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคุณเนี่ยมีความสุขมาก เป็นคนที่กลับกลายเป็นคนที่มีเป้าหมาย โอเค ทีนี้ อันนี้คือพลังงานของคุณทั้งสองคนต่อไป เดี๋ยวเรามาเปิด ไพ่ชุด The Dark Manson Tarot ทีนี้เราจะถามต่อว่า เหมือนไพ่ก็ตอบมาแล้วนะครับ ว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาก็มีปัญหากันด้วย แล้ว ในปัจจุบันเนี้ย ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไง หรือคุณทั้งสองคนเนี่ยเอางี้ดีกว่า ผมถามนี้ก่อน เขารู้สึกกับคุณอย่างไรในช่วงนี้นะครับ เขารู้สึกหนักใจในเรื่องของคุณมากเลยช่วงนี้นะครับ เขาหนักใจมาก รู้สึกหนักใจ เขารู้สึกว่าคุณนิ่ง คุณเขาหาคำตอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนะครับ เป็นช่วงที่เขาจะตามหาความตอบ เป็นช่วงที่เขาต้องปลีกตัวอยู่คนเดียว อุ้ย เขาคิดจะมาสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะ มันขึ้น Ten of Cups มันหมายถึงความรักความอบอุ่นในครอบครัวเหมือนเขาคิดเรื่องคุณในเรื่องของความ ความรักด้วย คือเขารักคุณนะ มันเหมือนว่าเขาพยายามที่จะ เข้ามาพูดคุย หรือคนที่มีประเด็นกันไปหรือจบกันไปเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะครับ อุ้ย King of Pentacles เขามองว่าคุณเป็นตอนนี้เขามองว่าคุณนิ่งมาก นะครับ เขามองว่าคุณนิ่งมาก เขาแอบมีความกังวลเหมือนกันว่า คุณจะเหมือนเดิมกับเขาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนขออีกใบหนึ่ง เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาอยากจะมอบความเป็นธรรมให้กับคุณ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งอะที่ <coughs> ที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากกว่า มากกว่า มากกว่า มากกว่าอีกคนหนึ่งอะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดต่อ และในอนาคตเนี้ยเขาวางแผนจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คนที่จบกันไปนะครับ เขา จริงๆอะช่วงเนี้ย หรือในอนาคตเนี่ย เขาก็ยังมองว่า มันเป็นเรื่องของความมั่นคง เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน เป็นเรื่องของความถูกต้อง ความมั่นคง หรือถ้าเกิดพูดอีกแบบหนึ่ง มันยัง ถึงมันจะมีความนิ่งเงียบอย่างเงี้ย แต่มันมีการวางแผน การคิดทบทวนในเรื่องของคุณอยู่ เขาจะเดินทางมาพบคุณ นะครับ เขาจะเดินทางมาพบคุณ ผมว่าเขารักคุณนะ คนที่จบกันไปเนี่ยมีโอกาสกลับมาคืนดีกันสูงมาก เขาจะเดินทางมาพบคุณ เขาหวงคุณมากนะครับ เขาหวงคุณ เขาไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับคุณ เขาอยาก ให้มันเป็นความมั่นคงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปิดกั้นเกิดขึ้นนะครับ The Empress เขาอยากให้ความ ความรักในครั้งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ เขามองคุณเป็น The Empress ใน ในที่นี้หมายถึงว่า เขาเขามองว่าคุณยังเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาอยู่นะครับ เขาลืมคุณไม่ได้หรอก เขาจะเข้ามาเคลียร์ ปัญหาความวุ่นวาย อืม ทีนี้เดี๋ยว เรามาเปิดดูต่อ ผมจะใช้ไพ่ ไพ่ Angel ไพ่นางฟ้า ผมคิดว่าเขาจะมาเคลียร์ปัญหานะครับ เขาจะเดินทางมาเคลียร์ปัญหาทั้งหมดให้มันชัดเจน เอ๊ะ เดี๋ยวผมว่าผมเปิดชุดนี้สักหน่อยดีกว่าเนาะ เนี่ยเดินทางมาจริง เนี่ยเดินทางมาจริงขึ้นแปดไม้เท้า เนี่ยหนึ่งถ้วยเขาจะมามอบความชัดเจน นะครับ เนี่ยเขาเห็นคุณเป็นคนเดียวในใจแล้วนะตอนเนี้ย เนี่ยยังไงก็มา ยังไงก็มา มาแน่นอน มามอบความชัดเจน มามอบความมั่นคงในความสัมพันธ์ เขาเบื่อ เขาเบื่อกับปัญหาตรงเนี้ย เขาเบื่อกับสิ่งที่มันแบบ ปัญหาที่ผ่านมาเขาเบื่อเต็มที่แล้ว อันนี้ก็คือมันชัดเจนแล้วนะว่าเขาจะเดินทางมา อ่ะแล้วหลังจากเดินทางมาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ <coughs> Trust ได้ไพ่ Trust เป็นคู่รักแห่งจิตวิญญาณ เขาเรียกว่า เหมือนมีการคิดถึงกันมากนะครับ การระลึกถึงกันและกัน การเป็นสิ่งเดียวกัน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มอบและประทานพร คุณเคยขอพรไว้กันไว้นะ ผมคิดว่าคุณจะได้รับพรนั้น Get more information ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้น สัญญาณที่เกิดขึ้น เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเคยขอพรไว้จริงๆ คู่รักอันศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกว่ามันเป็นพรที่พวกคุณเคยขอกันไว้อะครับ มันจะเป็นเป็นอย่างที่พวกคุณต้องการ In the near future พวกคุณคืออนาคตของกันและกัน โอ้โห ดีมาก ดีมาก ไพ่ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปผมจะดูหลังกล่อง look for โอเค ทีเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าสรุป ความรักในครั้งนี้จะมีความมั่นคงนะครับ เดี๋ยวผมขอ มา ท้ายกอง เป็นชุดนี้ Nine of Pentacles ความรักความสมบูรณ์ โชคชะตา นะครับ ต่อไป Yes มันคือโชคชะตา ไพ่ตอบว่า Yes พวกคุณคือของกันและกัน รอรับพรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ใครก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผ่านช่อง YouTube ด้วยและใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดมาที่ แอท หนึ่งแปดเก้า วาย ดับเบิลยู วี บี เอช นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ